สวัสดีครับ เรียนท่านคณะกรรมการประเมินรางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับชาติ ประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสาม ประเภทผู้บริการสถานศึกษายอดเยี่ยม ด้านบริหารจัดการยอดเยี่ยมที่เคารพรักทุกท่านครับ กับผมนายไพฑูรย์ ทองมณี ผู้อำนวยการโรงเรียนวัดปะโอพรพิทยาคม สังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาสงขลาเขตหนึ่งรับตำแหน่งผู้บริหารโรงเรียนเป็นเวลา ยี่สิบสาม ปีกับ สี่ เดือน นะครับข้าพเจ้าขออนุญาตกราบนำเรียนถึงการปฏิบัติตนในการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จในเรื่องการครองตน เรื่องการครองตนนั้นข้าพเจ้าได้ยึดหลักของท่านมหาตมะคานธีผู้นำของประเทศอินเดียที่สามารถนำประเทศสู่ชัยชนะให้กับประเทศมหาอำนาจก็คือประเทศอังกฤษได้สำเร็จโดยท่านได้มีหลักคิดที่ว่า นะครับ เราอย่ามัวศึกษาประวัติศาสตร์หรืออ่านประวัติศาสตร์อย่างเดียวเราต้อง สร้างประวัติศาสตร์ด้วยมือของเราเอง ผมได้แรงคิดแรงบันดาลใจจากท่านมหาตมะคานธีในการบริหารจัดการสถานศึกษาความสำเร็จดังนั้นจึงได้นำหลักคิดเหล่านี้มาใช้ในการ กระทำตนปฏิบัติตนจนกระทั่งประสบความสำเร็จในการบริหารจัดการสถานศึกษาจนถึงทุกวันนี้ส่วนในเรื่องของการครองคนข้าพเจ้าได้นำคำกรธรรมะของท่านอาจารย์พุทธทาสภิกขุแห่งสวนโมกพระรามวัดทานน้ำไหลอำเภอไชยาจังหวัดสุราษฎร์ธานีที่ท่านกล่าวไว้ว่าปลาตาไม่เคยหลับแต่มันยังติดเบ็ดดังนั้นตาอย่างเดียวไม่พอต้องมีความรู้ด้วยข้าพเจ้าได้นำแนวคิดตรงนี้เข้ามาใช้ในการบริหารจัดการกับข้าราชการครูบุคลากรการศึกษาและบุคคลที่เกี่ยวข้องจนประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์ต่อไปในเรื่องการครองงาน ข้าพเจ้าได้น้อมนำพระบรมราโชวาทขององค์พระบาทสมเด็จพระเจ้าอยู่หัว รัชกาลที่เก้าความว่าเมื่อจะทำงานอย่าหยิบยกเอาความขาดแคลนมาเป็นข้ออ้างจงทำงานท่ามกลางความขาดแคลนให้บรรลุผลจงทำด้วยความเต็มใจและซื่อสัตย์ นะจากสิ่งเหล่านี้เกิดแรงบันดาลใจให้ข้าพเจ้าได้พาโรงเรียนสู่ความสำเร็จโดยในขณะนั้นที่ข้าพเจ้าย้ายมาโรงเรียนที่โรงเรียนวัดปะโอใหม่ๆมีนักเรียน จำนวน หกสิบเจ็ด คนข้าราชการครูเพียง สี่ คน ข้าพเจ้าได้พยายามตั้งอกตั้งใจเต็มที่ทำงานท่ามกลางความขาดแคลนในทุกๆเรื่องจนห่านประสบความสำเร็จนักเรียนเพิ่มมากขึ้นจาก หกสิบเจ็ด คนเป็น สอง ร้อยเจ็ดสิบ ครูจาก สี่ คนเพิ่มขึ้นเป็น สิบแปด คน องค์ประกอบที่หนึ่งด้านคุณภาพผู้เรียน ผลงานเชิงประจักษ์ได้แก่การอ่านของนักเรียน มีผลการอ่านของนักเรียนมีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกปี โอเน็ตมีค่าพัฒนาเพิ่มขึ้นทุกปี งานศิลปะหัตถกรรมนักเรียนครั้งที่ หกสิบเก้า นักเรียนได้รับรางวัล หก รายการ นักเรียนได้รับรางวัลนักเรียนรางวัลพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดกลางปี หกสิบเอ็ด ครับในส่วนขององค์ประกอบที่สองก็คือด้านการบริหารจัดการยอดเยี่ยมข้าพเจ้าได้นำหลักของการบริหารยอดเยี่ยมก็คือใช้โมเดลโดยชื่อว่าวัดปะโอโมเดล โดยใช้กลยุทธ์เต็มศักยภาพครูสู่ภาคีที่เข้มแข็งในการบริหารจัดการโดยใช้หลักอำนวยการสองประการก็คือ You Come First ลูกค้าเป็นหนึ่งสำหรับเรานั่นก็หมายถึงว่าผู้ที่มาติดต่อราชการกับโรงเรียนทุกคนเป็นบุคคลที่สำคัญที่สุดที่โรงเรียนต้องดูแลในประเด็นที่สองก็คือแบบดีกว่าบอกหรือตัวอย่างที่ดีมีค่ากว่าคำสอนข้าพเจ้าจะเป็นตัวอย่างที่ดีให้กับคุณครูให้กับนักเรียนให้ผู้ปกครองและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องทุกคนในการบริหารจัดการสู่ความสำเร็จและก็ลงไปสู่ เทคนิค สี่ ดี ที่ข้าพเจ้าได้ออกแบบมาว่า ดี หนึ่ง ก็คือ Decentralization ก็หมายถึงว่าการกระจายอำนาจไปสู่ครูบุคลากรในการศึกษาและผู้มีส่วนเกี่ยวข้องในการทำงานมาสู่ D ที่สองก็คือ Development เมื่อเอาคนเหล่านั้นไปพัฒนาให้ความรู้โดยการไปศึกษาดูงานหรือทำกิจกรรมร่วมกับผู้อื่นมาสู่ D ที่สามก็คือ Doing เมื่อเขาได้รับการพัฒนาแล้วให้เขาก็ลงมือปฏิบัติลงมือทำงานด้วยความมุ่งมั่นตั้งใจไปสู่ D ที่สี่ก็คือ Direction ก็คือการกำกับติดตามจากตัวผู้บริหารเองเพื่อให้งานนั้นมีคุณภาพถาวรหลังจากที่ใช้โมเดลตัวนี้แล้วผมก็จะล้อมกรอบด้วยทฤษฎีของวงจรเดมมิงก็คือ พี ดี ซี เอ ซึ่งเป็นทฤษฎีหลักที่เอามาใช้จับอีกทีหนึ่งลงสู่คุณภาพผู้เรียนเชิงประจักษ์ดังต่อไปนี้นะครับผลงานที่ประสบความสำเร็จเชิงประจักษ์ที่เกิดขึ้นกับสถานศึกษาครับมีมากมายหลายสิบรางวัลครับยกตัวอย่างเช่นรางวัลสถานศึกษาพระราชทานระดับประถมศึกษาขนาดกลางประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลบ้านนักวิทยาศาสตร์น้อยประเทศไทยประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนรางวัลความสำเร็จของตัวผู้บริหารสถานศึกษาเองก็มีอยู่หลายรางวัลครับยกตัวอย่างเช่นรางวัลข้าราชการพลเรือนดีเด่นประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลทรงคุณค่าสพฐ OBEC Award ระดับเหรียญทองประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบสอง ส่วนรางวัลความสำเร็จของคณะครูและบุคลากรทางการศึกษา ได้แก่รางวัลทรงคุณค่า OBEC Award เหรียญทองระดับชาติประเภทครูผู้สอนยอดเยี่ยมกลุ่มสาระการเรียนรู้ศิลปะดนตรีนาฏศิลป์ ด้านบริหารจัดการ กลุ่มสาระการเรียนรู้วิทยาศาสตร์ด้านวิชาการประจำปีการศึกษา สองพันห้าร้อยหกสิบสอง รางวัลเหรียญทองการแข่งขันทักษะวิชาการในงานศิลปหัตถกรรมระดับชาติจำนวน หก รายการเป็นต้น ครับท้ายสุดนี้ครับผมขอขอบพระคุณท่านคณะกรรมการ ผู้ประเมินรางวัลอันทรงคุณค่า OBEC Award ที่ให้โอกาสผมได้มานำเสนอข้อมูลเพื่อขอรับรางวัลอันยิ่งใหญ่รางวัลนี้จึงข้าพเจ้าสัญญาว่าจะพยายามขับเคลื่อนคุณภาพการศึกษาให้มีการพัฒนาอย่างต่อเนื่องตลอดไปครับขอบคุณมากครับสวัสดีครับ